สวัสดีครับผมข้อผมเซลล์ใหญ่นะครับวันนี้ผมพามาดูกับรถพร้อมปล่อยนะครับกับ Toyota Yaris Cross รถที่ขายดีที่สุดในปีนี้เลยนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยอย่างเช่นที่อยู่ด้านข้างผมนะครับเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับพร้อมกับชุดแต่งรอบคันอย่างนี้สวยงามแบบนี้มีอะไรเพิ่มเติมและมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษให้กับลูกค้าบ้างผมผมพาไปดูครับและเรามาดูนะครับที่อยู่ด้านหน้าของลูกค้าทุกคนนะครับก็คือ Toyota Yaris Cross ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ Toyota Yaris Cross มีอยู่ สาม เกรดนะครับมี Smart Premium และ Premium Luxury นะครับตัวนี้เป็นตัวกลางนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ได้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์สวยงามแบบนี้ครับมีครอบไฟตัดหมอกแบบนี้ให้ด้วยครอบไฟตัดหมอกอันนี้มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตนะครับตัวนี้เป็นของไดหกสิบแปดนะครับนี่สวยงามแบบนี้เลยนะถ้าลูกค้าชอบแบบชุดสเกิร์ตรอบคันแบบนี้สวยงามแบบนี้ก็บอกได้นะครับ เรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับมีอะไรให้บ้างนะตัวนี้เป็นรถไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นแบตเตอรี่ไฮบริดรับประกันให้ถึง สิบ ปีเลยนะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วครับ มีโลโก้ไฮบริดแบบนี้ครับนี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงโคมกระจกให้เลยสวยงามแบบนี้ ตัวนี้ผมแถมให้แล้วครับมีกันรอยนะครับมือจับนะกันสาดมีให้พร้อมเลยนะครับตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องหาเพิ่มแล้วชุดสเกิร์ตเพิ่มมานะครับนี่ครับมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยครับสวยงามแบบนี้เลยสปอยเลอร์หลังนะครับมีชุดแต่ง ด้านข้างชุดสเกิร์ต และด้านหลังครับ นี่มี diffuser มีชุดสเกิร์ตให้แบบนี้ครับ สวยงามมากเลยนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับภายในเป็นแบบไหนบ้างโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งเลยนะครับด้านข้างนะครับเป็นบุหนังแล้วนะแล้วก็มี gloss เงาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มีปุ่มปรับกระจกนะด้านหน้าด้านหลังล็อกประตูนะครับพับกระจกออโต้นะหรือปรับโคมกระจกด้านในนะครับ ด้านข้างขวาก็มีปุ่มปรับรายละเอียดต่างๆนะครับดูที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยนี่โอ้โห นี่ครับมี multifunction ต่างๆนะครับด้านซ้ายนะแล้วก็มีมี cruise control ด้านขวานะครับมีปุ่มเปิดปรับเปิดเสียงมีโหมดการใช้งานต่างๆนะครับถือว่าค่อนข้างหรูหรามากเลยนะพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้ด้วย คอนโซลกลางครับมีหน้าจอให้อย่างนี้นะครับมี Android Auto และ Apple CarPlay ให้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนอยู่ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับมาตรงส่วนกลางนะครับส่วนกลางนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับออโต้นะเลือกได้เลยนะครับความละเอียดอ่าความเย็นเลือกความเย็นได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างใช้งานมากดีมากเลยนะแล้วก็มีตัวตรวจนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยแบบนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าให้แบบนี้ ช่องกลางครับวางของก็ได้หรือว่าจะวางแก้วน้ำแบบนี้ก็ได้นะครับ เบาะหนังนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะ นี่ครับเบาะหนังสวยงามแบบนี้เลยถือว่า material การใช้งานต่างๆหรือว่า ความสะดวกสบายค่อนข้าง ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะครับ เป็นของ Toyota โดยตรงเลยนะครับสำหรับรุ่นพรีเมียมเนาะ นี่ตัวนี้ครับก็จะมีปุ่มปรับด้านบนให้ด้วยนะครับ เปิดไฟปิดไฟเป็นนี้ได้นะครับ ประตูอย่างนี้นะ เปิดพับกระจกนี่อย่างนี้มีกระจกมีไฟให้ด้วยนะครับ เรามาดูพื้นที่ด้านนั่งของฝั่งคนผู้โดยสารบ้างนะครับ นี่ผมนั่งเข้ามาแล้วนะครับ ที่โดยสารนี่ก็ค่อนข้างกว้างครับ นั่งเอนหลังได้สบายๆเลยนะ มีที่เท้าแขนดึงออกมาได้แบบนี้นะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย นะแล้วก็มี safety belt ให้ครบทุกจุดเลยครับ ด้านหลังนั่งได้สามคน มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะ ตัวนี้ นี่อย่างนี้ครับแอร์ด้านหลังด้วยก็คือนั่งสบายๆไม่ต้องร้อนนะครับ อย่างนี้ พอนั่งแล้วครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างกว้างครับ ภายในก็มีหลังคาเป็นสีดำนะครับ นี่สวยงามแบบนี้เลย คนขับก็นั่งกว้างๆนะ คนซ้อนด้านซ้ายก็กว้างๆนะครับสำหรับความสูงของตัวรถนะครับ อย่างเช่นผมสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนนะครับ ตัวรถเวลายืนด้านข้างแล้ว แค่คอผมเท่านั้นเอง และลูกค้านะครับ สูงประมาณไหนครับ สามารถเทียบได้เลยสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Yaris Cross คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ลูกค้าสามารถเลือกรับได้นะครับ ไม่ว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ชุดแต่งรอบคัน หรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ผมให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ทักหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับ เซลล์ใหญ่อยู่ที่ TOYOTA นครธนสาขาเทพารักษ์ครับ เข้ามาดูรถตัวจริงก่อนค่อยตัดสินใจครับผม